ศักดินาผู้สูงส่งร่ำรวยล้นฟ้าอิทธิฤทธิ์บุญญาบารมีเหนือกฎเกณฑ์สั่งเป็นสั่งตายดังใจปรารถนาจะเลวชั่วช้าอย่าได้วิพากษ์วิจารณ์ เมื่อไรคำติฉินได้ยินแต่คำเยินยอพวกกระจกสาพอล้างลิ้นคอยเลียเปลี่ยนดำเป็นขาวเปลี่ยนขาวเป็นดำอำนาจยุติธรรมครอบงำครองเมือง เมื่อเรื่องร้องอำนาจเป็นความทุกข์ยากของผู้คนประชาชนคนจนร้องขอความเป็นธรรมโหยหิวอดอยากรู้สึกได้จากปากท้องสมองตรึกตรองเกิดช่องว่างทางชั้นชน เมื่อเสื่อมสิ้นศรัทธาศักดินาธิปไตยประชาชนเป็นใหญ่พร้อมใจลุกขึ้นสู้ส่งเสียงโห่ร้องด้วยความคับแค้นใจส่งตัวมันไปยังเครื่องประหารกิโยติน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  กิโยตินบังคอศักดินา กิโยตินกิโยตินกิโยติน กิโยตินบังคอทรรา เมื่อเรื่องร้องอำนาจเป็นความทุกข์ยากของผู้คนประชาชนคนจนร้องขอความเป็นธรรมโหยหิวอดอยากรู้สึกได้จากปากท้องสมองตรึกตรองเกิดช่องว่างทางชั้นชน เมื่อเสื่อมสิ้นศรัทธาศักดินาธิปไตยประชาชนเป็นใหญ่พร้อมใจลุกขึ้นสู้ส่งเสียงโห่ร้องด้วยความคับแค้นใจส่งตัวมันไปยังเครื่องประหารกิโยติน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  กิโยตินบังคอศักดินา กิโยตินกิโยตินกิโยติน กิโยตินบังคอทรรา
ครับ สวัสดีครับ ครับ สวัสดีครับ นี่คือรายการ ทางออกประเทศไทย กับอาจารย์ชูพงษ์เปลี่ยนระบอบ ประจำคืน วันอาทิตย์ที่สาม สิงหาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด รายการทางออกภาคพิเศษก็ได้กลับมาพบกับท่านผู้ฟังแล้วนะครับ ก็ขอสวัสดีกับเพื่อนๆผู้ฟังที่อยู่ในประเทศไทยและยังต่างประเทศโดยทั่วกันไปเลยนะครับ ครับค่ำคืนนี้ครับ อาจารย์ชูพงษ์จะมาคุยกับเราในรายการพิเศษทางออกประเทศไทยของคืนวันอาทิตย์ เวลาสองทุ่มครึ่ง ในประเทศไทยครับ ตอนนี้อาจารย์ชูพงษ์ก็อยู่ในสายกับเราแล้วนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาก็ขอสวัสดีกับอาจารย์ชูพงษ์เลยนะครับ สวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับพี่อุทัย
ครับ
ครับสวัสดีครับท่านผู้ฟังครับ อ่าวันนี้ก็นะที่บอกว่าเป็นรายการพิเศษ ก็เพราะว่า พรุ่งนี้เนี่ย ก็คงมาออกอากาศไม่ได้ นะครับเพราะว่าไปหาหมอกว่าจะกลับมา ก็คงจะต้องพักพรุ่งนี้นะครับ
ครับ
ก็เลย เอาวันนี้ซะก่อนนะแล้วก็ อีกเรื่องนึงก็คือว่าวันนี้เนี่ย คนถามกันเข้ามาเยอะหลายเรื่องเหลือเกิน นะ แล้วก็รู้สึกว่าพี่อุทัยก็ฝากคำถามไว้ด้วยใช่ไหม
ครับ
อืม ครับ ไอ้ที่พูดถึงกันมากเนี่ยก็ช่วงนี้เนี่ย ทางดร.เพียงดิงทางคุณอเนกนะทางอะไรลุงอะไรสมชาย เขาก็เล่นเรื่องนะกษัตริย์กัน นะเล่นยังไงพูดยังไงเกี่ยวกับสถาบันกษัตริย์ดีไม่ดีอย่างไรเรียกร้องให้นะสละราชสมบัติอย่างไรนะท่านไปฟังกันเองได้อยู่แล้วนะฮะและเชื่อว่า และเชื่อว่าหลายคนคงจะได้รับฟังกันแล้ว ก็มีคนก็นะถามผมมา เกี่ยวกับประเด็นนะของสถาบันกษัตริย์ก็ดี และก็ มีคำถามอีกมากมายนะวันนี้จับประเด็นใหญ่ๆก็คือว่าคำถามของผู้ฟังก็คือหนึ่งจะถามเกี่ยวข้องกับเรื่องสถาบันกษัตริย์ในหลายแง่หลายมุมนะครับ เรื่องล้มเจ้าจริงไม่จริงนะมีกระบวนการล้มเจ้าในประเทศไทยและไอ้กระบวนการล้มเจ้าเนี่ยมันจะล้มได้ไหม อ่า หรือว่าผมมีความเห็นอย่างไรนะ และก็นอกจากเรื่องเกี่ยวกับเรื่องนะสถาบันกษัตริย์เกี่ยวกับเรื่องเจ้าแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็มีคนถามกันมากนะพูดกันมากนะพี่อุทัยนะ
ครับ
ก็คือเรื่องของครอบครัวชินวัตรนะ
ครับ
อันเนี้ย ถามกันมาว่าครอบครัวชินวัตรวันนี้ เขายังสู้อยู่หรือเปล่าว่างั้นนะ ส่วนใหญ่จะถามว่าแล้วเขาจะทำอะไรอย่างไรรู้สึกว่าพี่อุทัยจะส่งมาให้ผมนะพอดีผมวันนี้ใช้มือถือ ออกอากาศถ้ายังไงพี่อุทัยก็อ่านให้ฟังอีกทีแล้วกันนะผม
ครับ
เข้าไปดูลำบากหน่อยหนึ่ง อ่านะ
เอาผมอ่านให้ฟังให้อาจารย์ฟังก่อนเลยดีกว่าครับ
นี่นะครับ
มันมีอยู่สองคำถามนะครับ
ได้ได้ได้
ของคุณรำคาญ ฝากถามหลวงตาคืนนี้
เออ
ครับว่าตระกูลชินวัตรยังเชื่อว่า ประยุทธ์เหล่สยามกับตุ๊ดประวิตรวงษ์สุวรรณ ช่วยอีกครับ เพราะอะไรหลวงตาวิเคราะห์แบบสุดๆเลยนะครับ
โอ้ครับอ้าว
นะฮะและอีกคนนึงก็คือคุณ
แล้ว
เชสซ่านะครับอยากถามหลวงตาว่ายิ่งลักษณ์จะมีโอกาสกลับเมืองไทยไหม หรือต้องลี้ภัยอยู่ต่างแดนแบบพี่ชาย
อืม ครับเออนี่นี่เขาฝากคำถามไว้อย่างนี้นะ
ครับ
ไอ้ผมก็จะพูดในอีกหลายๆเรื่องนะที่เตรียมเตรียมว่าจะพูดจะคุยกันเพราะว่า คืออย่างที่ได้เรียนกับท่านไปแล้วนะฮะว่า เดี๋ยวนี้เนี่ยมันมีลักษณะ ของฝ่ายพวกเราเนี่ยนะครับการทำงานของฝ่ายพวกเราเนี่ยนะด้วยด้วยใจอาสาด้วยจิตอาสาคือทำงานแบบอาสาสมัคร เนี่ยครับ เราก็ทำกันนะตามกำลังตามความสามารถที่เรามีอยู่แต่ละคนก็ ทำกันไปโดยไม่มีใครมาสั่งการไม่มีใครมาจ้างทำกันไปนะลุงสมชายแกก็ว่าแกไปนะด็อกเตอร์เพียงดิน นะคุณอเนกตอนนี้ก็กำลังปั่นนะไป ไอ้ผมเองนี่ยืนหยัดในเรื่องของการนะ ชี้ให้เห็นว่าประเทศไทยนะครับ มันต้องเปลี่ยนระบอบเท่านั้น ถึงมันมีรายการทางออกประเทศไทยไม่ใช่ ไม่ใช่อยู่ๆจะไปตั้งขึ้นมาเฉยๆเพราะว่าประเทศไทยมันต้องหาทางออก ไอ้เราก็มาชี้ให้เห็นว่าทางออกนะที่ถูกต้องของประเทศไทยนั้นน่ะ มันนะมันต้องเปลี่ยนระบอบเท่านั้น ถ้าไม่เปลี่ยนระบอบเลยนะครับมันไม่มีทางที่จะนะสำเร็จมันก็ยังมีปัญหามันหาทางออกไม่เจออยู่นั่นแหละ แล้วก็ที่ผ่านมาตั้งแต่ยึดอำนาจสิบเก้ากันยาปีสี่เก้าจนมาถึงวันนี้เนี่ยนะแปดปีเข้าไปแล้วเนี่ยนะมันก็ยังไม่มีทางออกแล้วมันก็ถลำลึกหนักเข้าไปอีกจากสิบเก้ากันยาจนมาถึงยี่สิบสองนะพฤษภาห้าเจ็ดเนี่ย ก็เรียกว่านะ ยิ่งเดินยิ่งลึกเนี่ยแหละครับ ลึกเข้าไปอีกพาประเทศจมดิ่งหนักเข้าไปอีก ดังนั้นในรายการของเราเราก็ยังยืนหยัดอยู่ว่าจะต้องหาทางออกให้กับประเทศไทยและก็ด้วยการเปลี่ยนระบอบเท่านั้น นะครับแต่การที่จะนำไปสู่การเปลี่ยนระบอบได้นั้นเนี่ยมันต้องช่วยกันทำ นะมันต้องช่วยกันทำในหลายหลายเรื่อง กว่าที่นะกว่าที่จะไต่อันดับขึ้นไปถึงจุดที่ว่าต้องเปลี่ยนระบอบได้นั้นนะเราจะต้องทำกันอีกเยอะเลยครับและวันนี้พวกเราก็ทำกันได้ดีนะไม่มีการสั่งกันไม่มีการอะไรกันแต่ว่าทำกันด้วยจิตอาสาอย่างที่บอกนะครับ ว่ากันไปเพื่อประชาชนได้เข้าใจและประชาชนจะได้และเกิดสำนึกและมีความคิดที่จะไปเปลี่ยนระบอบกันคงจะต้องใช้เวลาบ้างนะครับ ในขณะที่เราคิดต่อสู้เพื่อไปสู่การเปลี่ยนระบอบนั้นในระหว่างทางเนี่ยก็มีคำถาม อย่างที่ได้พี่บุตรชัยได้อ่านให้ฟังนะครับจะมีคำถามซึ่งในประเภทคำถามหรือความสนใจของพี่น้องประชาชนวันนี้ ก็อยู่ในเรื่องหนึ่งสถาบันกษัตริย์นะครับวันนี้ผม จะจับเอาประเด็นที่พี่น้องประชาชนกำลังสนใจสนใจอยู่เนี่ยนะครับและก็วิพากษ์วิจารณ์และถกเถียงกันเนี่ยเข้ามาพูดคุยกันนะเพื่อที่เราจะได้ ได้เข้าใจและก็นำไปนะไปต่อยอดนำไปใช้นะที่จะ เอาไปขยายผลต่อไปนะครับ เรื่องแรกก็คือเรื่องของสถาบันกษัตริย์ นะสถาบันกษัตริย์ถ้าวันนี้ก็ต้องถามกันว่าสถาบันกษัตริย์ในเมืองไทยเนี่ยนะ มันมีประโยชน์หรือว่ามันมันไม่มีประโยชน์อย่างไรนะมันควรจะมีหรือไม่ควรจะมีอย่างไรอันนี้เดี๋ยวเราค่อยว่ากัน นอกจากนั้นแล้วก็เกี่ยวข้องกับเรื่องนะเรื่องชินวัตรและก็โดยเฉพาะเรื่องทักษิณตอนหลังนี่ก็พ่วงเอายิ่งลักษณ์ปูยิ่งลักษณ์เข้ามาด้วยเมื่อก่อนก็มีทักษิณนะถ้าพูดถึงชินวัตรเมื่อก่อนก็ก็ก็พูดถึงแค่ทักษิณ แต่ตอนหลังเนี่ยนะปูปูยิ่งลักษณ์ก็มีบทบาทขึ้นมาไม่แพ้ทักษิณ แต่น้ำหนักก็ยังวางอยู่ที่นะทักษิณชินวัตรถ้าพูดถึงนะถ้าพูดถึงชินวัตรพูดถึงตระกูลชินวัตร ซึ่งในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับตระกูลชินวัตรนี่ก็มีการพูดถึงกันในนะในหลายหลายแง่มุมแง่มุมหนึ่งนะหรือนะประเด็นที่พูดกันมากวันนี้ ก็อย่างที่เขาตั้งคำถามมาว่า ว่ายังไปเชื่อยังจะเชื่อประวิตรยังจะเชื่อประยุทธ์ว่าจะช่วย นะจะช่วยได้ นะบางคนก็บอกว่าไม่เข็ดเหรอนะนะ นอกจากนั้นแล้วก็ยังถามกันมาอีกว่านะ ตระกูลชินวัตรวันนี้เขาเขายังจะคิดสู้เหรอหรือว่าเขาไม่สู้แล้ว บางคนก็บอกว่านะไม่สู้แล้วก็มีนะครับ นี่แหละครับพูดถึงชินวัตรกันพูดถึงสถาบันกษัตริย์กัน และอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของ เรื่องฝ่ายเราพูดถึงฝ่ายเรากันเอง พูดถึงฝ่าย เสรีไทย พูดถึงฝ่ายประชาธิปไตย ที่ต้องต่อสู้กับสภาเผด็จการคสช.ต่อสู้กับประยุทธ์ ว่าพวกเราจะไปรอดหรือนะ อะไรก็ไม่มี นะวันนี้ก็ คนก็น้อย แล้วก็แถมเคลื่อนไหวอะไรลำบาก ก็เอาเถอะครับไอ้สิ่งที่ท่านพูด คุยกันกังวลกันอยู่เนี่ยวันนี้นะเราก็คุยกันแบบสบายสบาย คุยกันแบบสบายสบาย เอาเรื่อง ที่ มีคนกำลังพูดถึงกันก่อนดีไหมพี่อุทัยเรื่องเจ้าเรื่องสถาบันกษัตริย์
ครับดีครับ
อ่าเพราะว่าประยุทธ์เองก็บอกว่า จะดำเนินการเด็ดขาดและก็นะสั่งให้จัดการกับพวกล้มเจ้าอย่างเต็มที่นี่ประยุทธ์ออกเพิ่งออกมาพูดนะพี่อุทัย นะ
ครับ
อืมไอ้จะพูดอย่างนี้ไม่รู้คุณอเนกดรเพียงดินเขากลัวเปล่าเนี่ย
ไม่มีใครเขากลัวมันหรอกครับ
เนี่ยประยุทธ์พูดอย่างนี้พูดอย่างนี้คุณอเนกกับดรเพียงดินก็คง คงเลิกทำเลิกพูดถึงเรื่องสถาบันกษัตริย์แล้วมั้ง นะ แต่วันนี้มีคนเขาบอกว่า ไอ้คลิปที่ดรเพียงดินกับคุณอเนกออกไปคราวที่คราวคราวที่เพิ่งผ่านมาเนี่ยนะที่เรียกร้องอะไรนะเรียกร้องให้กษัตริย์สละราชสมบัติเลยพี่อุทัย
ครับ
ตอนนี้เขาเอาไปขยายกันเต็มบ้านเต็มเมืองเลยนะ
ครับ
ดังนั้นเนี่ยประยุทธ์รู้ไว้ด้วยนะ ผมเนี่ยนะไม่ได้มาพูดเพื่อให้คุณไปทำอะไรยังไงนะเพราะว่าผมบอกแล้วว่าเนี่ยผม เหมือนคนอยู่นอกนอกโลกมองไปที่โลกอะตอนเนี้ย คือผมไม่อยากจะไปสุงสิงกับไอ้พวกไอ้เผด็จการอย่างไอ้ยุทธเล แต่ไอ้ญาติพี่น้องเรามันก็จะอยู่ในประเทศไทยกันเยอะนะและคนไทยเราก็อยู่ทั่วโลกไอ้เราก็สงสารคนไทย เลยก็นำมานั่งพูดนั่งบ่นอยู่เนี่ยเพราะว่าเห็นใจคนไทย แล้วบอกกันตรงๆนะผมไม่เอาเรื่องเอาราวกับ ประยุทธ์เลเขาหรอกนะผมไม่ยุ่งด้วยนะ บางคนบอกอ้าวทางนี้ก็ก็สบายดีถ้าถ้าผมไม่ยุ่งด้วยก็ประยุทธ์เลมันก็สบายเลย นะมันไม่สบายหรอกครับไอ้ผมไม่ยุ่งด้วยเลยแหละมันยุ่งของมันเองแหละต่อไปเนี้ยคอยดูเถอะ ก็นี่แหละ อยู่ๆเนี่ยวันนี้เนี่ยออกมาถือว่าตัวเองเนี่ยวันนี้โอ้โหนะอำนาจล้นฟ้าล้นแผ่นดิน ถ้าเปรียบเทียบแล้ววันนี้ประยุทธ์กับกษัตริย์ภูมิพลเนี่ยประยุทธ์เนี่ยอำนาจเหนือกว่ากษัตริย์นะพี่อุทัย
ครับ
เนี่ย ที่ไอ้ลิ้มมันพูดเนี่ยนะที่ไอ้ลิ้มมันพูดแล้วประยุทธ์จะไปขู่ฆ่ามันเนี่ยนะ ไอ้ลิ้มมันพูดถูกนะประยุทธ์อยู่เหนือกษัตริย์นะตอนเนี้ย คือเอากษัตริย์เนี่ยมาเซ็นให้ตัวเองให้อยู่เหนือกษัตริย์ตอนนี้เพราะตัวเองสั่งการอะไรทั้งหมดเนี่ยนะ